สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ มาชมตัวนี้ครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ กับ Toyota Soluna Vios ครับ ตัวนี้สวยๆ สภาพงามมากๆนะครับ สีแดงเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ราคาสภาพสุดคุ้มแน่นอน ได้โฉม Minor Change ปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota ไว้ใจได้ครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย สวยๆเลยนะครับ คันนี้ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครที่ชอบสีสันนะครับ สีแดงสดสดแบบนี้นะครับ จัดไปครับ สภาพราคาสุดคุ้มแน่นอน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยสภาพงามแบบนี้นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เครดิตดี ออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ที่เน้นทน เน้นดูแลง่าย ใช้ได้ยาวๆ แล้วก็เติมน้ำมันไม่แพงนะครับ สำหรับเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ มาชมได้มาเช็คนะครับ อยู่ที่มีนบุรี สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งนะครับ ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร ไม่กรอไมล์นะครับ เราไม่ใช่รถลานประมูลนะครับ เราซื้อรถบ้านมานะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยๆคัดเช็คเรียบร้อยนะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่น้ำท่วม เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ คันนี้สภาพราคา คุ้มมากๆนะครับ กับโฉมนี้ปีนี้นะครับ แล้วก็ไมล์ก็น้อยนะครับ ภายในก็สวย นี่ครับเบาะหนังนะครับ มาชมได้ภายในใหม่ๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ที่เหลือสมาชิกสนใจจริง มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่มินบุรีนะครับ ถนนสุวินทวงศ์ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดและเช็คมาให้นะครับ รถสวยสภาพดีมากๆ จากใจนะครับ ได้โฉมปี สองพันสิบสาม เป็นโฉม Minor Change ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมากๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความทนทานดูแลง่าย ชอบสีสัน คันนี้สวยจริงไม่จกตาครับ มาดูได้ครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาเลยนะครับ ราคาโปรโมชั่นครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆ สนใจโทรเจรจา คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด มีเบอร์โทร มีไลน์ติดต่อกันได้ตลอดนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ รถสวยๆเลยครับ สภาพดีราคาดี มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม นะครับ